ทนายเดชาดึงสติอัจฉริยะแม้จะเจอหลักฐานก็เปลี่ยนแปลงคดีแตงโมไม่ได้ จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมด้วยนายเฉลิมพลหงษ์ยนต์ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7 พยายามค้นหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาอีกครั้ง โดยนายอัจฉริยะและทีมงานใช้วิธีการล่องเรือสำรวจจุดตกและจุดพบศพและท่าทรายตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมใช้อุปกรณ์พิเศษในการตรวจสอบโดยใช้เวลาร่วมกว่า 3 ชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้พบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาทำให้ในเวลาต่อมาทนายเดชาก็ได้อัดคลิปความยาวประมาณ 2 นาทีเพื่อพูดถึงเรื่องนี้ว่าในฐานะทนายแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงตามกฎหมายขอเรียนว่าพยานหลักฐานต่างๆของนายอัจฉริยะซึ่งเป็นบุคคลภายนอกคดีไม่สามารถนำไปสู่สำนวนทั้งของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการได้เพราะไม่ใช่คู่ความในคดีการจะนำไปส่งให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ไม่มีผลต่อคดีอย่างใด จึงจะขอแจ้งให้ทราบว่าการค้นหาดังกล่าวก็ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีแตงโมนิดาและปัจจุบันการสอบสวนก็เสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหน้าที่สอบสวนแล้วขณะนี้คดีอยู่ที่อัยการคาดว่าไม่น่าเกิน 7-10 วันน่าจะมีการออกคำสั่งฟ้องและพาตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องได้พร้อมกับได้เขียนข้อความกำกับคลิปด้วยว่าแถลงข่าวอัจฉริยะวันนี้การสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วพยานหลักฐานที่ได้มาไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีแตงโมไม่มีผลต่อการสั่งฟ้องคดีอัยการคดีแตงโมอีกไม่เกิน 10 วันน่าจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทุกคนการหาหลักฐานเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ของอัจฉริยะทาง YouTube และในเวลาต่อมาทนายเดชาก็ได้โพสต์ข้อความยาวเหยียดว่าอย่ารู้แก่อำนาจใช้กฎหมู่กดดันอัยการคดีแตงโมนิดาอยากจะถามว่าอัจฉริยะเป็นใครใหญ่มาจากไหนมีหน้าที่อะไรจะสั่งให้มีการรื้อคดีแตงโม ได้แต่ติดตามข่าวเกี่ยวกับการแถลงของนายอัจฉริยะวันนี้กรณีพาผู้สื่อข่าวไปงมหาพยานหลักฐานบริเวณท่าเรือที่เกิดเหตุคดีแตงโมนิดาแล้วให้สัมภาษณ์ทำนองว่าพยานหลักฐานของตัวเองจะสามารถรื้อคดีของตำรวจและอัยการให้เริ่มต้นทำสำนวนคดีใหม่ได้อยากจะถามนายอัจฉริยะว่าเป็นใครใหญ่มาจากไหนถึงจะได้รื้อคดีได้ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วและพนักงานอัยการก็กำลังจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาเร็วๆนี้ไม่น่าจะเกิน 10 วันนายอัจฉริยะจะอาศัยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์สร้างคอนเทนต์โดยอาศัยผู้ติดตามจำนวนมากมากดดันอัยการใช่หรือไม่จะเป็นการใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายใช่หรือไม่ทุกคนต้องเคารพกฎหมายการเรียกร้องความเป็นธรรมก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่